สวัสดีครับแน่นอนครับวันนี้เราอยู่ที่นี่ครับ นครศรีธรรมราชไม่ใช่เชียงใหม่ไม่ใช่เฮ้ยที่นี่ครับจังหวัดนครปฐมแน่นอนวันนี้เรามาเทศกาลดีๆครับเทศกาลกินเจเรื่องราวของเต้าหู้แน่นอนแต่เต้าหู้เป็นเต้าหู้ที่แหมมีชื่อเป็นญี่ปุ่นนู่นน่ะเต้าหู้อะไรอยากรู้ไหมไม่ต้องถามตามไปเลยดีกว่าไปที่โรงงานไปที่บ้านเขาเลย บุกเข้ามาตรงนี้ครับกลิ่นหอมๆสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เจ้าของนัดไว้แล้วคุณยุ่งกำลังยุ่งอยู่พอดีเลยใช่ไหมฮะที่นี่คือโรงงานทำอะไรครับ
ค่ะ มาเรื่อยๆเต้าหู้ค่ะ
เต้าหู้ล้วนๆแน่นอนครับอันนั้นกำลังทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตทำดูเลยได้ไหม
ได้เลย
ได้ครับดูเลยครับเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับเขาบอกว่าทำตอนเช้าเขารีบมากเดี๋ยวมันจะเสร็จแล้วไม่ได้ดู เอาละครับสวัสดีครับคุณวัดนะครับอันนี้คุณวัดเต้าหู้คุณวัดเน้นอีกทีหนึ่งอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เมื่อสักครู่เราเทถั่วครับเทถั่วเพื่อจะแช่น้ำให้เขา
อันนี้เป็นถั่วเหลืองฮะ
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเกรดพรีเมียมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้เลยอันนี้ถั่วเหลืองอาซี่ย้อนกลับไปสมัยอดีตนี่ใครทำฮะ
ผมทำครับ
ทำอ๋อทำตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ครับ
ถ่ายทอดมาจากคุณพ่อ
ใช่ครับ
ตำนานกี่ปีครับคุณพ่อ
ทำตั้งแต่สมัยเรียนชั้นประถมอายุเท่าไหร่7
76 77แล้วค่ะ
ครับผม
77คุณพ่อรวมแล้วก็เกือบ
60 กว่าปีที่เขาทำ
60 กว่าปีเพราะถ้าเกิดตั้งแต่คุณพ่อนะ
ใช่ครับ
สูตรต่างๆคุณพ่อถ่ายทอดมา
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เราเป็นรุ่นใหม่เราปรับสูตรอีกทีหรือเปล่า
ปรับทั้งกระบวนการผลิตแล้วก็สูตรที่เราทำเพื่อให้ว่าเป็นอาหารสุขภาพมากขึ้น
แล้วคุณวัดทำมากี่ปีฮะเฉพาะตรงสูตรใหม่นะเฉพาะสูตรใหม่
แต่ลูกชายเรียนอนุบาลนะครับ
คนอาจจะนึกว่าเฮ้ยป่านนี้ของตัวแค่นี้เนอะไม่ดูนี่
22แล้วครับ
ชื่ออะไรนะ
น้องอ้องครับ
เอาละวันนี้มาต่อฮะผมเห็นป้ายข้างหน้านะเขียนคินุแล้วคินุมีหลายแบบด้วยนะคินุขาว
อ่า ใช่ครับ
คินุงาคินุลายวัว
ครับ
มันคืออะไร
ผมต้องการให้น้องๆเด็กรุ่นใหม่
ครับ
เขามากินเต้าหู้เราเลยทำให้มีสีสันให้ดึงดูดพอเขามาเริ่มกินจากตัวน่ารักน่ารักก่อนเขาจะเริ่มมากินตัวที่เป็น
อ๋อน่ารัก
original เราไม่อยากให้แบบว่าจำเจแบบเต้าหู้เดิมๆครับ
เป็นมิติใหม่ของการกินเต้าหู้คินุแปลว่า
เต้าหู้นิ่มครับ
นิ่มมันมีอีกอันหนึ่งโมเมน
โมเมนต์ครับ
โมเมนแปลว่าอะไรฮะ
โมเมนต์คือเต้าหู้แข็ง
เต้าหู้แข็งอ๋อแต่เราทำวันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของ คินุ
ครับ
ถูกไหมฮะโมเมนต์หมดเลยโมเมนต์
ครับ โมเมนต์บังเอิญวันนี้ไม่ได้ผลิตครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับวันนี้ดูคินุแล้ววันนี้เขาบอกว่าคินุใกล้จะเสร็จแล้วต้องรีบดูต่อแล้วฮะ
ครับ
ครับไม่กลัวเวลาครับเริ่มต้นกันเลยไหมฮะ
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
เริ่มต้นยังไงเริ่มต้นยังไงฮะ อันนี้ไปไหนฮะ
อันเนี้ยเราจะต้องแช่น้ำอันเนี้ยคือเพิ่งจะแช่เมื่อสักครู่นี้ครับแต่อันเนี้ยแช่ครบ4
ครับ
ชั่วโมงแล้ว
ต้อง4 ชั่วโมงโหมันจะบานขึ้นอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เฮ้ยจากกลมๆอย่างนี้เหรอครับ
ครับใช่ครับ
มันจะกลายเป็นเต้าเจี้ยวเลยนะ
ครับนี่แหละครับ4 ชั่วโมงแล้ว
โอ้อันนี้ให้เห็นความแตกต่างนะฮะโดยไม่ต้องมีสารอะไรเลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
น้ำเปล่า
น้ำใช่ครับน้ำเรามีเครื่องกรองอยู่
น้ำสะอาดแค่นั้นแหละค่ะ
โอ้
ด้านนอกโรงงานครับเพราะว่า
การทำน้ำเต้าหู้หรือทำเต้าหู้เนี่ยมันต้องใช้ความสะอาดมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ปกติถ้าเราไปโรงงานเต้าหู้ผมจะเห็นเป็นแบบเป็นไม้เนาะ
ครับใช่ครับตัวไม้เนี่ยเขาจะดูดน้ำเข้าไปแล้วก็จะคายน้ำออกมา
อืม อืม
เลยเริ่มคิดที่จะเอาสแตนเลสมาใช้แทนไม้ใช่ครับ
อ่ะไปต่อครับจาก4 ชั่วโมงนี้ไปไหนต่อครับ
หลังจากนั้นเราก็จะ หิ้วขึ้นไปโม่บดให้ละเอียดเราใช้เครนหิ้วครับตัวนี้เป็นโม่ที่สำหรับ
ไป
ประกอบ
บดละเอียดแต่เรายังไม่ได้แยกกากแยกน้ำ
ที่
โอเคครับ โอ้นี่บดแล้ว
ใช่ครับบดละเอียดเลยครับ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้าเครื่องนี้ลูกชายกำลังประกอบเครื่องอยู่ครับ
อันนี้เราคิดเองไหม
อันนี้คุณพ่อเป็นคนประดิษฐ์ครับ
โอ้
เป็นสแตนเลสครับถ้าเทียบกับผ้าขาวบางอ่ะเขาจะสะอาดกว่าแยกน้ำ
ครับ
และแยกกากไปด้านหลังเราจะเอาเฉพาะน้ำเต้าหู้ไปทำเต้าหู้ครับส่วนกากเราจะไปเลี้ยงสัตว์
แค่บด ใช้เวลา
ประมาณ15 นาที
อันนี้ประมาณ15 นาทีนะฮะอันนี้คือข้างหน้าเป็นน้ำนะครับข้างหลังนี่มาดูจะมีกากออกข้างหลังนี่ครับซึ่งอันนี้ยังเห็นว่ามีน้ำปนอยู่ด้วยนะสุดยอดอันนี้เขาจะมีฟองก็คืออะไรฮะ
เวลาเขาตกกระทบเขาจะเป็นฟองครับ
เดี๋ยวคนจะสงสัยทำไมมีฟองเนาะ
แต่พอโดน steam เขาจะกลายเป็นน้ำ
เอากลายเป็นน้ำเหมือนเดิม steam ก็คือไอเอาไอ้น้ำต้มใช่ไหม
ใช่ครับ การต้มใช่ครับใช่ครับต้มด้วยไอ้น้ำ
เดี๋ยวค่อยอธิบายกันต่อครับเรื่องต้มด้วยไอ้น้ำมันดีกว่ากันยังไง ขั้นตอนต่อมาเรียกว่า steam การต้มด้วยไอ้น้ำหลักการมันเป็นยังไงฮะการต้มด้วย steam
เราต้มน้ำแล้วเราเอามาแต่ไอแล้วเราไอเอาไอเนี่ยมาหุงต้มน้ำเต้าหู้
ครับ นี่นะครับมาไอแบบนี้นะต้มน้ำนี่มาเลยเป็นความดันนะฮะ
ใช่ครับ เป็นท่อสแตนเลสครับที่สำหรับใช้กับงาน
สเตนเลส
steam ครับ
คุณวัดบอกว่าอันนี้ใครออกแบบนะ
เตี่ยครับ
เตรียมคนออกแบบแล้วก็จุ่มลงไปเลย
ใช่ครับ
ใช้ไอ้น้ำต้มเลยนะ
ใช่ครับ
ต้มเลยครับต้มนานไหมครับ
ประมาณ5 นาทีครับ
5 นาทีมันเดือดเลย
ใช่ครับก็
กี่องศาครับประมาณ
ต้องถึง100ครับไม่งั้นพอเวลาตัวน้ำเต้าหู้ไม่สุก 100% นะครับแทนที่จะเป็นเต้าหู้คินุสีขาวเขาจะเป็นสีแดงสีชมพู
เอาเหรอฮะ
ครับ
งั้นแปลว่าไอ้ท่อนี้เกิน100นะ
ครับใช่ครับ
งั้นอย่าไปจับมันนะ
ครับ
<laughs> โอเคฮะอันนี้มันมีฟองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไอ้ฟองนี่ทำไงต่อกับมัน
เดี๋ยวเราจะช้อนฟองมาใส่ในถังเราจะ
ครับ
steam ฟองให้กลายเป็นน้ำ
เฮ้ยมีหลักการนี้ด้วยนะ
ครับก็ตัวฟองก็คือน้ำนะครับแต่ว่าเขาตกกระทบมาเนี่ยเขาจะกลายเป็นฟองขึ้นมาใช่ครับ
ฟองอ๋อประเด็นคือทำให้ฟองกลับไปเป็นน้ำ
ครับใช่ครับ
โอเคครับแปลว่าไม่มีอะไรเสียเลยนะฮะเอาละครับนี่ให้ลูกชายตักฟองนะฮะฟองเยอะเหมือนกันนะครับเนียนมากเลยเนาะ
ครับ
มันเหมือนไอศครีมนะครับเนี่ย
ครับ
เริ่มเดือดนะครับอันนี้เริ่มเดือดนะครับสังเกตดูนะฮะเริ่มเดือดนะครับผมจะบอกว่าตั้งแต่ผมเดินเข้ามาในห้องนี้คือกลิ่นหอมของน้ำเต้าหู้มันหอม
ครับ ครับ
หอมหอมเลยนะ
ครับ
มันเป็นเพราะว่าเราใช้ steam นี่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นเตาถ่านจะไม่ได้กลิ่นแบบนี้เลยนะ
ไม่มีครับ
ทำให้ฟองมันกลายเป็นน้ำครับดูสิครับฟองค่อยๆยุบนะฮะยุบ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 สุดยอดกลับไปเป็นน้ำ เต้าหู้เหมือนเดิม
ใช่ครับ
เยี่ยมครับ เรียบร้อย
เดี๋ยวรอให้เย็นนิดนึงครับเดี๋ยวจะกลายเป็นน้ำครับอันนี้ก็ต้องช้อนไปต้มอีกรอบครับ
อ๋อครับโอเคครับอันนี้น้องอ้องมาทำหน้าที่ต่อ
ครับ ครับ
จะเห็นว่าฟองมันละเอียดเนียนมากเลยนะ
ครับ
ฟองมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนั้นเหรอ
เวลาต้มน้ำครับน้ำมันจะขยายตัวขึ้นมาเรื่อยๆครับจนล้นที่หม้อครับแต่อันเนี้ย ไม่ใช่เป็นน้ำเปล่าเป็นน้ำเต้าหู้เขาก็เลยเป็นฟองสีขาวแบบนี้ขึ้นมา
ครับ โหแต่เป็นฟองแบบฟองนุ่มเลยนะอยากชิมเลยอ่ะคือนุ่มเข้มข้นอันไหนมีแก้ว <laughs> เฮ้ยจะมีใครสักกี่คนได้ชิมตอนนี้เนาะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ร้อนนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับรับก่อนนะครับอันนี้ร้อนมากครับ
ร้อนมากร้อนมาก
ต้องบอกว่าอันนี้หอมมากด้วยนะ เฮ้ยหอมอ่ะต้องบอกว่าหอมไม่เหมือนน้ำเต้าหู้ที่ผมเคยได้กินที่อื่นเลย
ครับ
มันเข้มข้นกว่ากันเยอะเลยค่ะ
มันมีความหอมหอมเกินเต้าหู้ปกติมันข้นโอ้ยอันนี้อร่อยครับถ้าเป็นไอศกรีมนี่อร่อยจัดเลยแหละเป็นน้ำเต้าหู้หอมๆแล้วมีกลิ่นเหมือนเต้าหู้ทอดอ่อนๆอร่อยมากนี่ยังไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยนะขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> ได้กินหน้าเตา happy มากโอ้ยฟินผมว่าหลายๆคนเกลียดกลิ่นเต้าหู้เพราะว่ากลิ่นเต้าหู้มันแรงมันออก
ก็
เป็นถั่วหมักเน่าประมาณนั้น
เป็นความเข้าใจผิดครับเพราะว่าเครื่องจักรที่ล้างยากเนี่ยหรือล้างไม่สะอาดถึงซอกถึงมุมอ่ะมันทำให้เกิดกลิ่นหมักแบบนั้นแต่ของเราเนี่ยคือเดี๋ยวพอเราจะล้างเนี่ยเราจะถอดหมดเลย
อ๋อ ดังนั้นคุณจะไม่ได้กลิ่นเต้าหู้หมัก
ใช่ครับใช่ครับ
ที่ค้างอยู่ตามอุปกรณ์เลย
ใช่ครับ
อันนี้ยืนยันครับอ่ะขั้นตอนต่อไปคือการทำให้มันเป็นตัวเต้าหู้ทำยังไงเชิญครับ อ่ะมาดูต่อครับเนื่องจากมันร้อนนี่แหละเขาต้องทำขั้นตอนต่อไปที่มีชื่อว่าขั้นตอนของการ
ครับ ลดอุณหภูมิครับ
ทำไมต้องลดอุณหภูมิ
ตัวคินุนะฮะเขาจะมีค่าเฉพาะในการผสมเนื้อ
ค่าเฉพาะเลยบอกได้ไหมฮะประมาณเท่าไหร่
เรา ปัจจุบันนี้ในรอบนี้เราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ65องศา
65 องศาอุ้ยยังกับอุณหภูมิเนื้อเลยนะ
ครับครับ
อันนี้อยู่นี่นะฮะมีมิเตอร์บอกเลยนะครับคือปั่นไปเรื่อยๆแหละระบายอุณหภูมิไปเรื่อย
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ทำไมต้องปั่นล่ะฮะไม่ให้มันเป็นตัวเลยเรื่อง
เป็นตัวครับใน
คือถ้าแช่อย่างเดียวมันจะรสช้าค่ะ
อ๋อมัน
ใช่ครับ
มันก็คือแช่น้ำ
ช้า
ใช่ครับ
ธรรมดา
ปั่นแล้วเขาจะถ่ายเทอุณหภูมิมาที่น้ำครับน้ำ
อ๋อปั่นแล้วมันงี้ง่ายกว่า
นี่จะร้อนแล้วครับ
อ่ะได้ปุ๊บก็จะไปเป็นตัวตรงนู้น
การมิกเนื้อครับ
mix เนื้อตรงนั้นเลยนะฮะอ่ะขั้นตอนต่อไป
ใช่ครับ
อันนี้มาต่อเป็นขั้นตอนต่อมา
เป็นการ mix ส่วนผสม
mix ส่วนผสม
เพื่อให้เป็นเนื้อเต้าหู้อันนี้ครับจากน้ำเต้าหู้นี่ครับ
นี่โหนี่ครีมมันเนียนอย่างนี้เลยเนาะ
ครับนี่น้ำเต้าหู้ครับ
ไอ้ฟองก็ไม่ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราเอาไป steam อีกรอบได้ครับ
อ๋อก็ได้กลับมาอีกทีหนึ่งโอ้แต่นมแค่ฟองก็น่ากินแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> ฮะ
เอาไปทำเมนูกาแฟสดได้เลยครับ
นี่นะนี่การตักแต่ละครั้งมันมีความหมายใช่ไหม
นับนาฬิกาในใจอยู่ครับ
อ๋อมันมีเวลาด้วย
ใช่ครับ
คือตอนนี้เขาใส่ตัวส่วนผสมนี้เข้าไปแล้ว
ใช่แล้วครับ
มีอะไรบ้างครับ
เดี๋ยวผมขอเล่าเป็นสูตรพื้นฐานนะฮะ
ได้ครับ
คือ1คือน้ำเต้าหู้ที่เข้มข้น
ครับ
2ก็คือเจกอ
เจกอ
ใช่ครับ3ก็คือถ้าในอดีตเราจะใช้แป้งมันสำปะหลัง
ครับ
แต่ในปัจจุบันเราไม่ได้ใช้แป้งมันสำปะหลังเราใช้แป้งตัวอื่นแทน
ครับ
เพราะเราต้องการตัดตัวคาร์โบไฮเดรตออกไปจากตัวเต้าหู้
ก็แปลว่าเรายิ่งกินถ้าบริโภคอันนี้ก็จะแบบแป้งน้อยมาก
ครับเราเน้นโปรตีนครับ
เน้นโปรตีน
เขาจะเริ่มเป็นเนื้อครับเขาจะรับน้ำได้น้ำมันจะไม่
ดูจาก
ทำใหม่
จมครับ
ทำอีก
ดูจากหยดน้ำนะครับหยดน้ำมันจะไม่จมลงไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่ผสมกับอะไรนี่แปลว่าเป็นตัวแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่วิธีการเช็คแยบยลอันนี้เสร็จแล้วครับ
ครับ
รอขั้นตอนต่อไปเป็นอะไรครับ
นี่เลยครับ
โอ้อันนี้เนียนกิ๊บเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นผลงานที่เสร็จเรียบร้อยเป็นตัวนะครับดูความเด้งก่อนนะฮะอยากจะรู้เรื่องไหม
ครับ แตะได้เลยครับแตะได้เลยครับถ้าถือมือแตะได้เลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
กดไปได้เลยค่ะ
กดได้เลยครับ
เฮ้อ เฮ้ยมันนุ่มแบบว่าตกใจอ่ะ
ครับ ครับ
<laughs> มันนุ่มอ่ะเอาไงต่อฮะตื่นเต้นแล้วผมอ่ะ
ตักใส่บล็อกได้เลยครับ
แค่ไหนฮะ
ตัก
ลึกๆเลยค่ะครึ่งขันเลยก็ได้ค่ะ
ครึ่งขาอย่างเงี้ยฮะ
ครับวาดเลยครับใช่ครับใช่ครับวาดอย่างนั้น
เนี่ยเหรอ
โอ้เหมือนมืออาชีพ
นะครับ วาดอย่างนั้นครับนะครับอันนี้ถือว่ามีทักษะในการตักมาในตัวเลยนะครับเนี่ย
พี่เขาชมกันเหลืองใหญ่เลยนะฮะ
ครับ
เหมือนเต้าหู้ไหม
ถ้าเป็นเต้าหวยเนี่ยเราจะมีส่วนผสมสองอย่างก็คือน้ำเต้าหู้กับเจียกอ
ใกล้กันเลยค่ะ
แต่อย่างเงี้ยคือถ้าตักไปอ่ะถ้าต้มแกงจืดไอ้นี่ก็ใส่แกงจืดกิน
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้เลยนะ
ได้ครับได้ครับ
นิ่มมากเลยค่ะ
อร่อยเนาะอย่างเงี้ยอันนี้เขาก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะฮะหนาปากเลยนะแล้วก็จะทับไปอีกทีหนึ่ง
ได้ครับเป็นชิ้น ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับเป็นอันสำเร็จ อันนี้มีผ้าขาวบางโอ้
ใช่ครับ
มีแต่รางเหล็กข้างใน
เป็นถาดสแตนเลสครับ
อันนี้มันแบบไหนฮะจะมีสองสีเนี่ย
เป็นคินุลายวัวนมครับ
อ๋อวัวนมที่แบบมีขาวดำมานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แปลว่าแต่ละลายก็จะไม่ซ้ำกันมันขึ้นอยู่กับตัวก้อนเต้าหู้
ไม่ซ้ำค่ะ
แต่ละถาดจะไม่ซ้ำกันครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีเหมือนใครในโลก
ไม่มีเหมือนใครในโลกไหนดูแต่เริ่มต้นนะฮะขั้นตอนการทำลายวัว
เต็มละ วาง
ตอนนี้จะปั้นได้ดีเลย
แล้วถ้าลายช็อกโกแลตก็เหมือนกันไหม
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันเลยแต่เป็นช็อกโกแลต
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้ช็อกโกแลตจริงเหรอ
ใช้ผงเลยค่ะ
เหรอฮะ
ใช่
แล้วมันจะออกมาหวานไหม
วางต้มเลย
ไม่ใส่ไม่มีน้ำตาลไม่ได้ใช้ผงโกโก้หวานค่ะ
ไม่เราไม่ได้ใส่น้ำตาล อ๋อ ดูการเกลี่ยครับดูเทคนิคการเกลี่ย
อันนี้เป็นคินุงาดำครับ
โอ้ยเขามีแบบว่า2ชั้น3ชั้นเลยนะแต่ว่าตรงนี้ทำนานเหมือนกันประมาณสักกี่นาทีครับกว่าจะเป็นตัวได้
ตักหมดถังแล้วครับเราจะทับประมาณ1 ชั่วโมงกับ10 นาที
1 ชั่วโมงกับ10 นาที
ครับผม
อันนี้จับเวลาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
น้อยกว่านั้นไม่ได้
ครับ
มากกว่านั้นไม่ได้
ครับ
อันนี้คือสำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับ
ฮะโอ้นี่ครับลายลูกวัว
ครับเดี๋ยวเวลาหั่นทอดแล้วจะออกลายสวยๆครับ
นี่ลูกวัวแต่ถ้าเกิดออกสีเขียวนี่ลายพรางเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> น่ารักเหมือนมากเลยอ่ะ
ครับ
แล้วหนามากเลยนะ
ครับประมาณครึ่งกิโลครับ
เนื้อเขาแน่นนะครับ
พอทอดแล้วจะฟูเลยครับ
นี่ครับใบอย่างนี้ออกมาเป็นอย่างนี้นะ
ครับนี่แหละครับ
สุดยอดครับ อันนี้ตั้งไว้สำหรับรอการอัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอัดเพื่อรีดน้ำ
ที่บอกว่าชั่วโมงกับ10 นาที
ใช่ครับ
อันนี้อัด4ชั้นนะครับ
ใช่ครับ
เติมน้ำอย่างเดียว
ใช่ครับใช้น้ำหนักกดทับครับ
แต่น้ำหนักกดทับเอาจะเห็นว่าน้ำมันบีบเข้าไปเรื่อยนะฮะแล้วมันจะเท่ากันไหมครับ
น้ำหนักไม่เท่ากัน 100% ครับมันใกล้เคียงกันครับ
อ๋อ ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันครับใช่ครับ
ตรงนี้1 ชั่วโมง10 นาทีแล้วไปนู่นเชิญครับไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้ทำอะไรครับ
เราจะมาตัดเต้าหู้ให้เป็นชิ้นครับเพราะว่าตัว1ถาดเนี่ยจะมีเต้าหู้อยู่24ก้อน
ดูวิธีการนะครับ นี่พลิกอย่างนี้เลยฮะสุดยอดเลยฮะแล้วก็ดึงออกมาเรียบร้อยเลย อุปกรณ์ทุกอย่างถูกคิดไว้แล้วเลยนะฮะ
ครับครับผม
มาดูการตัดครับเรียบร้อยออกมาเป็นอย่างนี้ นะ
ครับอันนี้เป็นคินุงาดำครับ
โอ้ย โอ้ตัดตามร่องอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
แม่นนะฮะ เคยตัดผิดไหม วันนี้แหละ <laughs> มองหน้าผม <laughs> นี่ฟาบเรียบร้อยแล้วเขาไปไงต่อฮะลงน้ำเหรอฮะ
ถ้าไม่ลงน้ำเราจะหยิบยาก
อ๋ออันนั้นเป็นน้ำกรองนะครับ
ใช่ครับเยอะ
กระบวนการทำเต้าหู้ใช้น้ำเยอะมากนะครับอันนั้นก็จะไปใส่บรรจุเป็นชั้น
ใช่ครับเราจะเข้าห้องเย็นพักให้เย็น
ๆโอ้เข้าห้องเย็นเลย
ใช่ครับพักให้เย็น
ที่เห็นอยู่นี่คือเตรียมตัวเข้าห้องเย็นหมดเลยนะฮะห้องเย็นประมาณอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ ห้องนี้ประมาณ5องศา
5 องศา
แต่ห้องที่รอจำหน่ายประมาณ1องศา
โอ้เย็นลงไปอีก
ใช่ครับ
ถ้าเขาอยู่ในห้องอุณหภูมิ1 องศาเขาจะอยู่ได้นานกี่เดือนครับ
1เดือนครับแต
1 เดือน่
ถ้าเกิน1เดือนอ่ะเนื้อเขาจะแข็งขึ้น
อ๋อ
ครับ
ไม่ได้แปลว่าเสียนะ
ถ้าเสียคือเปรี้ยวครับ
ถ้าแข็งเฉยๆไม่เสียนะครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะต้มให้สุกแล้วเราก็แพ็คใส่กล่องครับ
ต้องต้มอีกฮะ
ใช่ครับ
ว้ายทำไมไม่ต้มเลยอ่ะ
ต้มเลยมันจะนิ่มมากมันจะเละเลยครับแช่ให้เย็น
เขาต้มใส่กล่องต้มยังไงอยากเห็นจังเลยไปดูที่ห้องแล้วก็ดูเขาต้มกันดีกว่าขอบคุณครับ
ครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส ที่บอกอุณหภูมิ5นะ
ใช่ครับใช่ครับ
เย็น <laughs> ผมพูดยังเป็นควันเลยครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เคยครับ
ดูห้องกว้างใหญ่มากนะครับอันนี้มันอยู่ได้เยอะขนาดไหนครับ
เราจะทำรันไปเรื่อยๆครับที่ผลิตก่อนก็จำหน่ายก่อนถ้าสดเลยคือไม่ได้ครับเพราะว่าเขานิ่มเขาเละมากเสียหายครับเสียหาย
ต้องพัก
ต้องพักให้เย็นครับ
อย่างน้อย
1คืนครับ
1 คืน
ใช่ครับครับ
ไปดูขั้นตอนการต้มแล้วแพ็คกันดีกว่านะครับ
ครับ ครับ
จากห้องเย็นน่าเรียบร้อยครับมาทำอะไรต่อฮะ
เราจะมาต้มให้สุกครับ
ต้มยังไงฮะ
ต้มด้วยกระบวนการโบราณครับก็คือตั้งไฟต้มเลยครับเรารอ
นี่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะดูอลังการใหญ่โตนะมาถึงต้มแบบบ้านๆอย่างนี้นะ
ครับ ครับ ต้มแบบไอ้น้ำไม่ได้ครับ
เพราะอะไรฮะ
พอเวลาต้มสุกแล้วครับเขาจะมีผิวเหมือนมะม่วงแอปเปิลที่ปอกเปลือกครับ
อ๋อ
เหมือนโดนลมครับเหมือนโดนลมใช่ครับใช่ครับ
โดยรวมมากๆ แปลว่าต้องต้มแบบนี้เลย
ใช่ครับ
ในน้ำธรรมดา
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีเกลือไม่ต้องมีเกลือไม่ต้องมีอะไรกี่นาทีครับอันนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ครึ่งชั่วโมงออกมาเป็นยังไงฮะอันนี้วัวลายวัวของเรานี่เองฮะจะเห็นว่าเหมือนลูกวัวจริง
ครับผม ครับ
เนื้อลูกวัวอยู่ในนี้แต่นี่เจครับไม่มีเนื้อสัตว์โอเคครับต่อเลยนะฮะ
ครับ ครับ
จากนี้ไปพร้อมบรรจุเลยไหม
พร้อมนะครับ
ไปครับ ครับเข้ามาในนี่คือห้องแพ็คนะฮะ
ใช่ครับเราก็จะเอาเต้าหู้เนี่ยใส่กล่องแล้ว
ไอ้ตรงที่เห็นนี่เป็นกล่องพลาสติกการแพ็คเนี่ยชั่วโมงหนึ่งได้เท่าไหร่
ใช่ครับ โอ้ไวครับอย่างน้อยๆวันหนึ่งประมาณ 2,000 อัพครับ
2,000 กล่องเฉลี่ยแล้วรวมๆกันแล้ว 2,000 กล่องต้องบรรจุน้ำด้วยไหมฮะนี่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ เหนียวครับ ต้องมีครับ
การมีน้ำในเต้าหู้เพื่ออะไรครับ
เพื่อรักษาความนุ่มความเด้งของเขาครับ
อ๋อรักษาไว้
ไม่งั้นเขาจะคายน้ำออกมาครับ
เติมน้ำไปแล้วครับ แล้วก็ซีลอันนี้ซีลแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์นี้อยู่ได้นานอย่างที่บอกว่าออกไปถึงมือลูกค้าไม่มีอะไรปนเปื้อนแน่นอน
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้ารับไปเนี่ยเขาต้องเอาไปแช่ตู้เย็นไหมครับ
แช่ตู้เย็นต่อครับ
ควรจะแช่ตู้เย็นที่อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
การเก็บรักษาครับคือแช่ในตู้เย็นช่องธรรมดาส่วนมากตู้เย็นบ้านจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 องศาครับเพราะแช่ฟรีซเนี่ยเขาจะมีการแยก
นี่
แยกโครงสร้างเขาระหว่างตัวถั่วกับตัวน้ำ
อ๋อ
องค์ประกอบเขาจะมีน้ำด้วย
ครับ
แล้วเต้าหู้เขาจะเสียโครงสร้างไป
เนี่ยเรียบร้อยจากตรงนี้จะไปไหนต่อฮะถึงมือลูกค้าเลย
จะไปเก็บที่สต็อกแล้วครับ
ต่อไปเป็นการต่อยอดกันนะครับว่าเต้าหู้ทำอะไรได้บ้าง ครับกลับมาช่วงต่อยอดกันครับแอบบุกครัวบ้านเขาสักนิดหนึ่ง
ทอดเลยเต้าหู้ทอดเพียวๆบอก
เริ่มเลยดีกว่าฮะอันนี้เรามีอะไรบ้างฮะ
คีนุวัวช็อกโกแลตอันนี้เป็นคีนุช็อกโกแลต
โอ้ยมีไหน อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็จะงาดำ
อ๋ออันนี้เป็นงาดำ
แล้วก็เป็นลายวัวงาดำนี่จะเป็นคีนุ original อันนี้คีนุเหลืองจะเป็นเหลืองนิ่มโบราณประมาณนั้นส่วนอันนี้จะเป็นโมเมนต์ตัวเดียวที่จะเป็นเนื้อแข็ง
ที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้ ครับ ครับ อันนี้คือโมเมนต์เนื้อแข็งที่บอกแต่อันนี้เขาไม่ได้ถามเราเลยไม่ได้เห็นนะจะสังเกตได้ว่าเต้าหู้ของเขาเนี่ยหนามากครับ
โมเมนต์เนื้อแข็ง ประมาณครึ่งกิโลต่อก้อน
ต่อก้อนแน่นๆเลยนะฮะครึ่งกิโลกล่องเท่าไหร่ฮะลองดู
ค่ะ กล่องละ35 บาทหน้าโรงงานส่งค่ะ
โห ถูกจัดเลยอันนี้มาทอดให้ดูดีกว่านะ
ค่ะ
อันนี้โหดูเนื้อสวยมากเลยครับ ดูครับสวยเลยครับเอาแค่อย่างละชิ้นก็เต็มจานแล้วนะครับ ดูครับสีหลากสีหลากสี นะอันนี้โมเมนต์นะครับ อันนี้ก็หั่นเป็นยังไงฮะเต๋าเล็กเต๋าใหญ่เต๋าเล็กเลยนะ
ใช่ค่ะ เตาเล็กเลยค่ะ
เล็กกรอบๆปิดเตาแล้วครับอันนี้ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะฮะเฮ้ย
ถ้าน้ำมันน้อยๆอ่ะมันจะไม่ค่อยฟู แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าคนทอดเป็นอ่ะ
ครับ
ก็สามารถทอดน้ำมันน้อยให้ฟูได้
อยู่ที่เทคนิคใครเทคนิคมันนะแต่อันนี้เราเอาแบบชัวร์ๆเวลาลงก็ต้องค่อยๆลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะดูมันตุ๊ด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 ได้นี่นะฮะตอนนี้น้ำมันเดือดที่นะฮะ ก็ต้องเป็นไฟอ่อนหน่อยหนึ่งเนาะประมาณสักเท่าไหร่ฮะ15 นาทีแหละครับ
ไม่เกิน20 นาทีค่ะ
ไม่เกิน20 นาทีต้องคนไหมฮะหรือมันดิ้นของมันเอง
ก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆลอยขึ้นมาแล้วก็ค่อยคน
ลอยขึ้นมาแล้วครับลอยขึ้นมาแล้วครับจะบอกว่าลอยขึ้นมาแล้วครับ
จะช่วยหน่อย
ตรงนี้บอกว่าค่อยๆลอยขึ้นมาช้าๆครับดีมากเลยระหว่างนี้ถ้าทอดอย่างนี้ทำน้ำจิ้มได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
โอเคครับทำน้ำจิ้มต่อไปเลยนะฮะระหว่างรออันนี้เป็นน้ำเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้ำเปล่า
เริ่มต้นดูกันเลยนะเป็นน้ำตาลปี๊บใช่ไหม
น้ำตาลปี๊บค่ะเป็นน้ำตาลมะพร้าว
มะพร้าวโอ้ยหอมแน่นอนนะอันนี้น้ำจิ้มที่ว่าเป็นน้ำจิ้มประเภทไหนฮะน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมะขามน้ำจิ้มโบราณ
ที่เห็นนี่ส้มมะขามใช่ไหม
ส้มมะขามค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราเคี่ยวให้เหนียวนะครับเหนียวประมาณหนึ่งไม่ให้เหนียวมาก
ใช่ค่ะค่ะ
นี่เริ่มเดือดแล้วนะครับน้ำจิ้มต้องปรุงอะไรเพิ่มไหมครับ
เกลือค่ะ
เกลือป่นครับอันนี้เติมอะไรครับ
น้ำส้มสายชูค่ะ
ครับเรามีน้ำส้มสายชูตาทิพรสพอดีเลยครับ เพิ่มความเปรี้ยวความหอม
ใช่ค่ะ
เพิ่มไปด้วยกันได้พอดีเลยเนาะครับค่อยๆไปดูเป็นลูกชิ้นปลาระเบิดมาก <laughs> ถ้ามันทรงนี้แล้วมันต้องกรอบนอกนุ่มในแน่นอนได้แล้วปิดไปเลยโอ้ยแจ๋วเลยนี่สีสวยเลยฮะนี่
ใช่
โอ้ยอันนี้พองดีมากเลยครับแล้วทรงมันอยู่เลยนะน้ำจิ้มใช้ได้ยังฮะ
ใช้ได้แล้วค่ะ
ทัว อันนี้ใช้พริกป่นนะครับพร้อมเสิร์ฟครับชื่ออะไรนะ
เต้าหู้คุณวัดทอดค่ะ
ถูกต้องนะ <laughs> แล้วคุณวัดทอดเดี๋ยวชิมกันเลยครับ นี่เต้าหู้นะครับเอาช็อกโกแลตก่อนกัดเลย เนื้อนี่เนื้อดีมากครับ กรอบนอกนุ่มในเนาะอันนี้เป็น
original
original เนาะตัวสีเหลืองไหม
สีขาว
สีขาว ไม่ให้อยากให้ดูเนี่ยข้างในนุ่มมากครับคือข้างนอกกรอบข้างในนุ่มจริงอะจิ้มเลยอันนี้เหลืองแน่นอน
เหลืองค่ะ
จิ้มเลยฮะ ฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะ ซอสอร่อยมากคือเปรี้ยวดี หอมผมว่าการใส่นะส้มมะขามกับส้มสายชูนี่เข้ากันดีมากนะ
ตัวนี้จะเป็นโมเมนต์ค่ะ
โมเมนต์จะแข็งสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนื้อแน่นมากครับถึงจะเป็นเต้าหู้ที่บอกว่าเนื้อแข็งโมเมนต์ก็ยังนุ่มอยู่ดีอ่ะ
นุ่มค่ะ
อันนี้เป็นงาดำนะครับจิ้มมาแล้วนี่ก็นี่สุดยอดสีออกจะเทาๆหน่อยแล้วก็ กรอบ นุ่ม คือเนื้อคัสตาร์ดเป็นอย่างเงี้ยมันต้องมีความนุ่มข้างในครับกัดยังไงก็นุ่มกรอบนอกนุ่มในก็ต้องบอกเลยว่านี่คือเรื่องราวของเต้าหู้ที่แสนอร่อยเต้าหู้ไม่ว่าจะเป็นคินุหรือโมเมนวันนี้มาที่เต้าหู้คุณวัดเต้าหู้ที่นุ่มอร่อยเต้าหู้แห่งความจริงใจไม่มีกลิ่นควันไฟเมนูไหนก็อร่อยใครสนใจเรื่องราวของเต้าหู้คุณวัดครับ
089 ค่ะ 919 3773 ค่ะติดต่อคุณวัดโดยตรงเลยค่ะ
เอาเบอร์ วันนี้เราได้ของดีๆจริงๆในเทศกาลที่ดีสำหรับทุกคนเช่นกันอย่าลืมนะครับทุกคำแนะนำติชมมีค่ากับเราเสมอวันนี้ขอให้ทุกคนมีความอร่อยอิ่มบุญอิ่มใจขอบคุณอีกครั้งนะคะ ครับคุณยุ่งขอบคุณคุณวัดด้วยนะครับเอาละครับแล้วเจอกันใหม่ในถึงพริกถึงขิงครับอย่าลืมนะครับช่อง 9 เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีกด 30 แล้วเจอกันวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> อร่อยมาก
ถ้าหากดูเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง